สร้างเศรษฐกิจฐานราก สร้างชาติมั่นคง
น้ำดื่มสิงห์ส่งฟรีถึงบ้านเฉพาะในเขตพื้นที่บริการเพียงซื้อสินค้าครบ ห้าร้อย บาท สะดวกปลอดภัยและประหยัดกว่า ด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษมากมาย มีหลากหลายขนาดให้เลือกเหมาะกับทุกโอกาส สนใจสั่งซื้อโทร หนึ่งสองสี่ห้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท สิงห์ออนไลน์ ดอท คอม น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
แผลในปากอาจเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิต เป็นอีกหนึ่งข่าวเชี่ยวนะคะ มีแผลในปากและลิ้น หมวยใช้ ยาเป่าคอซานจินสี่กว่าส่วน แก้แผลในปากและลิ้น ยาเป่าคอซานจินสี่กว่าส่วน ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิดผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่ท็อปส์นะครับ
ดวงตามีอาการพร่ามัว มองไม่ชัดภาพซ้อน ตาแห้ง ภาวะเหล่านี้เกิดจากการใช้สายตาเป็นเวลานานค่ะ บำรุงได้ก่อนมีปัญหาด้วย Yes Care ผลิตภัณฑ์เพื่อการใส่ใจและดูแลสุขภาพดวงตาค่ะ ด้วยสารสกัดจากดอกดาวเรืองที่ให้สารสำคัญ ลูทีนและซีแซนทีน ผสมสารสกัดจากบิรี่ เบต้าแคโรทีน รวมทั้งผสานวิตามิน A และวิตามิน B ค่ะ และยังมี zinc ซึ่งมีสาร active ที่มีส่วนช่วยซ่อมแซม และเพิ่มความแข็งแรงของผนังเส้นเลือดฝอยที่อยู่รอบๆดวงตาด้วยค่ะ ทานง่ายมาก ๆ แค่วันละ หนึ่ง เม็ด ปกติ หนึ่ง กระปุกบรรจุ สามสิบ เม็ด มูลค่า หนึ่งพันหกร้อย บาท พิเศษร้อยท่านแรกที่โทรเข้ามาตอนนี้ ซื้อวันนี้ สอง กระปุก รับเพิ่มฟรีอีก หนึ่ง กระปุกเลยทันที จากมูลค่า สี่พันแปดร้อย บาท เราให้คุณใส่ใจดูแลสุขภาพดวงตาในราคาสุดพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้น พร้อมจะส่งให้ฟรีทั่วประเทศ โทรเลยตอนนี้ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง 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 หรือช็อปผ่านไลน์ได้ที่ แอท แฮปปี้ อันเดอร์สกอร์ ช้อปปิ้ง ค่ะ
โลกลงทุนที่ทุกคนเท่ากัน เข้าถึงตลาดทุนด้วยความรู้ความเข้าใจทางการเงินที่ถูกต้อง ด้วยข้อมูลจากทัพนักวิเคราะห์ Liberator นำโดยวิจิตรอารยพิสิทธิ์ Liberator เทรดหุ้นฟรีไม่มีค่าคอม ในรายการกรุงเทพธุรกิจ Biz Insight ทุกวันจันทร์เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีทาง Nation ที วี ยี่สิบสอง
โอ้ย โอ้ย
กำลังกายไม่ไหว ใช้เงินซื้อความสบายดีกว่าครับ
แหมพ่อสบายจังเลยนะ ซื้อทั้งเครื่องดูดฝุ่นทั้งเก้าอี้นวดเนี่ย
ได้เงินคืนจากประกันตั้งเยอะ ซื้อไปเถอะ
ไทยประกันชีวิตสูงวัยมีทรัพย์รับเงินก้อนแรกสูงสุด สองแสน บาทเมื่ออายุครบ เจ็ดสิบห้า ปีให้คุณดูแลตัวเองได้ไม่ต้องลำบากโทรเลย ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม ห้า ห้า เจ็ด หก
บ๊ายบายลูกพ่ออาทิตย์หน้าลูกจะพาหลานมาอยู่บ้านเราแล้วนะ
งั้นเราไปซื้อของไว้ต้อนรับหลานกันดีไหมแม่
นี่จะจ่ายอีกแล้วเหรอพ่อ
จ่ายได้ครับไม่ต้องกังวลเพื่อคนที่คุณรักเมื่ออยู่ครบสัญญารับเงินก้อนที่สองสูงสุด หกแสน บาทให้คุณดูแลตัวเองได้ไม่ต้องลำบากโทรเลย ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม ห้า ห้า เจ็ด หก
ของมาส่งแล้วครับ
พ่อเป็นไรพ่อพ่อ
หรือถ้าเสียชีวิตระหว่างสัญญาก็รับเงินสูงสุด หกแสน บาทเช่นกัน
ไม่เป็นไร
หรือกรณีเสียชีวิตภายในสองปีแรกจะได้รับเงินเท่ากับเบี้ยประกันภัยที่ชำระแล้วบวกเงินเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยดังกล่าวและกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรับเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัยเบี้ยเริ่มต้นเพียงวันละเก้าบาทสมัครได้ตั้งแต่อายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปีไม่ต้องตรวจและไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ
สวัสดีครับแม่
ปู่เขามีเซอร์ไพรส์ให้หลานน่ะ
อ้ามาปู่ใส่ทองให้นะ
คุณพ่อดูมีความสุขมากเลยนะคะ ดีจังเลยค่ะที่คุณซื้อประกันให้พ่อ
ตอบแทนคนที่คุณรักให้เขารู้สึกมีคุณค่าด้วยไทยประกันชีวิตสูงวัยมีทรัพย์รับเงินสองต่อรับก้อนแรกสูงสุด สองแสน บาทเมื่ออายุครบ เจ็ดสิบห้า ปีรับเงินก้อนที่สองสูงสุดครบสัญญาหรือเสียชีวิตโทรเลย ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม ห้า ห้า เจ็ด หก ดูแลตัวเองและลูกหลานในบั้นปลายด้วยไทยประกันชีวิต
ชิมไปทั่วโลกอาทิตย์นี้เราจะตามลุงอ้วนไปกินกันเที่ยวที่ไหน เมนูอร่อยอร่อยจะน่ารับประทานแค่ไหน อย่าลืมติดตามชม ชิมไปทั่วโลกทุกทางเนชั่นทีวีเพราะเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่เราจะชิมไปทั่วโลกพร้อมกันพร้อมกัน